สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ผ่ามรสุมระยองสาธิต บ้านใหญ่ ปิตุเตชะ งัดกลยุทธ์เลือกคน หยุดกระแสพิธา จับมือสองพรรคใหญ่ รุมกินโต๊ะส้ม ศึกระยองเดือดสาธิตบ้านใหญ่ ปิตุเตชะ งัดกลยุทธ์เลือกคน หยุดกระแสพิธา จับมือสองพรรคใหญ่ รุมกินโต๊ะส้ม เลือกตั้งซ่อมระยองเขตสามจะกลายเป็นศึกสามรุมหนึ่งสาธิต เจรจาเพื่อไทย พลังประชารัฐ ร่วมมือกันล้มพลพรรคสีส้ม สาธิตปิตุเตชะ อดีตสสระยอง และแกนนำพรรคปชป.ภาคตะวันออกได้ประกาศความพร้อมในการเลือกตั้งซ่อมสสระยองเขตสาม โดยมีข่าวว่าปชป.กำลังพิจารณาว่าจะสาธิตหรือนายแพทย์บัญญัติเจนจันทร์ อดีตสสระยองเขตสามลงสนามสู้ศึกเลือกซ่อมหนนี้ ก่อนหน้านั้นสาธิตได้เจรจากับผู้สมัครสสพรรคคู่แข่งอย่างเพื่อไทยและพลังประชารัฐเพื่อให้ได้ข้อสรุปว่าจะไม่ลงแข่งกันเองและให้ผู้สมัครสสจากทีมบ้านใหญ่ปิตุเตชะลงสนามแข่งกับก้าวไกล ด้านทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสเขตสามคือโยพงศธรสอนเพชรนรินทร์ทีมงานก้าวไกลระยองไปแล้วเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กกต.ได้กำหนดวันเลือกตั้งซ่อมสสระยองเขตสามคือวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเปิดรับสมัครผู้สมัครสสระยองเขตสาม สิบห้าถึงสิบเก้า สิงหาคมนี้ รุมกินโต๊ะส้มพิธาลิ้มเจริญรัตน์และทีมก้าวไกลระยองประเมินแล้วกรณีพรรคคู่แข่งอาจใช้กลยุทธ์ส่งผู้สมัครพรรคเดียว ซึ่งทีมงานก้าวไกลได้ทำการสำรวจความนิยมในเขตสามระยองพบว่าก้าวไกลยังมีคะแนนนำคู่แข่งอยู่ ลองย้อนไปดูผลการเลือกตั้งสสระยองเขตสาม อำเภอแกลงและอำเภอเขาชะเมา อันดับหนึ่ง นครชัยขุนณรงค์หรือไอซ์ระยองก้าวไกลได้ สองหมื่นเก้าพันสามสิบสี่ คะแนน ซึ่งลาออกจากตำแหน่งเพราะมีคดีค้างเก่า ยี่สิบ กว่าปีแล้ว อันดับสอง พายัพ ผ่องใส อดีตสอดีตสอบจระยองเขตสาม อำเภอเขาชะเมา พลังประชารัฐ ได้ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก คะแนน สำหรับสจ.พายัพ อยู่ในทีมนายกช้าง ปิยะ ปิตุเตชะ นายกอบจ.ระยอง และเคยเป็นประธานสภาอบจ.ระยอง มาก่อน อันดับสาม นายแพทย์บัญญัติ เจนจันทร์ อดีตสสระยอง สามสมัย ประชาธิปัตย์ ได้ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบแปด คะแนน อันดับสี่ นายชัยณรงค์ สันทนโชติ อดีตนายกอบต.ทุ่งควายกิน อำเภอแกลง เพื่อไทยได้ หนึ่งห หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน พลิกปมหลังผู้สมัครสสพลังประชารัฐและเพื่อไทยก็ไม่น่าแปลกใจที่จะมีดราม่าหลังเพจเฟซบุ๊กอบจ.ระยองโพสต์ภาพปิยะ ปิตุเตชะนายกอบจ.ระยองพร้อมข้อความว่าชาวระยองเขตสามร่วมใจเลือกตั้งใหม่เลือกคนดีมีผลงานเข้าสภากองเชียร์ค่ายส้มหวาดระแวงว่านายกช้างจะลงมาช่วยผู้สมัครพรรคใดพรรคหนึ่งเพราะอดีตผู้สมัครสสระยองเขตสามบางคนรู้จักกันทั่วระยองว่าเป็นคนสนิทนายกช้างภายหลังแอดมินเพจอบจ.ระยองได้ลบโพสต์นั้นทิ้งและชี้แจงว่าไม่มีเจตนาจะชี้นำการเลือกตั้งซ่อมแต่อย่างใดสาธิตหรือบัญญัติพรรคปชป.ยังไม่ได้มติว่าจะส่งใครลงสมัครสสระยองเขตสามระหว่างสาธิตปิตุเตชะและนายแพทย์บัญญัติเจนจันทร์ หมอบัญญัติรับราชการทำงานเป็นนายแพทย์ประจำโรงพยาบาลแกลงช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก่อนตัดสินใจลงสมัครสสระยองในสีเสื้อปชป.เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ล่าสุด สิบสี่ สิงหาคม หกหก นายแพทย์บัญญัติได้มีความเคลื่อนไหวโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่ามีแกรงมีเขาชะเมามีเรามีหมอบัญญัติ ส่วนบ้านใหญ่ปิตุเตชะเตรียมส่งสาธิตปิตุเตชะลงสู้ศึกระยองเขตสามพร้อมเจรจากับสองพรรคเพื่อไทยและพลังประชารัฐมาเป็นพันธมิตรเฉพาะกิจในว่าทั้งเพื่อไทยและพลังประชารัฐจะไม่ส่งผู้สมัครสสระยองเขตสามเพื่อเปิดทางให้สาธิตชนกับก้าวไกลเต็มตัวขณะเดียวกันหมอบัญญัติไม่ยอมถอยขอปักหลักสู้อีกครั้งแม้ว่าจะมีการเจรจากันเพื่อเปิดทางให้สาธิตลงสมัครแทนไปแล้วก็ต้องรอดูมติพรรคปชป.อีกครั้งหนึ่งว่ากันว่านายกช้างปิยะปิตุเตชะนายกอบจ.ระยองจะไม่นิ่งเฉยหากสาธิตได้ลงสนามเลือกตั้งซ่อมสสระยองเขตสามโดยมีทีมงานสจ.กลุ่มนายกช้างในพื้นที่จะให้การหนุนช่วยได้ลุ้นล้มพรรคส้มแน่ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ